กินนมแล้วก็นอนได้แล้วครับ ทำไมหนูกินนมหนูไม่นอน วันนี้วันที่อยู่ด้วยกัน16วันแล้วนะครับ น้องขนุน น้องขนุนกินแล้วไม่ยอมนอน หนูกินแล้วหนูก็นอนสิครับ กินแล้วก็ย่าง คือสั่นดัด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 เป็นอีหยังนะเฮ้ยลูกฮะเป็นหยังคือสั่น นั่นลูกเป็นหยังคือสั่น ขนุนเป็นหยังคือสั่นลูก มื้อใดสิแข็งแรงเฮ้อ มื้อใดจะแข็งแรง มื้อใดหนูจะแข็งแรงลูก อยู่นำกันต้องรอดนะครับ หนูแข็งแรงไวๆแม่จะได้สบายใจ ฮะฮะอิหยังคือสั่นนี่แหละ สั่นปวดอึหรือเปล่า หรือว่าหนาว ตาก็ยังบ่เห็น ดีดอก ยังแบบฟางๆอยู่เลย ได้ประมาณ มาอยู่นำเนี่ย16มื้อ รวมกับมื้อเขาคลอดก็สิประมาณ17-18มื้อนี่18-19มื้อ ตายังบ่เห็นเท่าใด น่าสงสารจังเลย หนูน่าสงสารจังเลยครับ น่าสงสารจังเลย กินก็เยอะ กลัวท้องจะแตก มาลูก ไปนอนแล้วลูกด้า ไปนอน ย่างเข้าไปนอนแล้วลูก ย่างเข้าไปนอนลูก หรือว่าอยากเล่น ย่างเข้าไปละ หาหม้องนอนหาหม้องนอน หลับแล้วค่ะ หนูหลับแล้วค่ะ ค่ะ หนูก็มาถ่ายพัฒนาการของน้องลงให้เบิ่งเด้อจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ให้น้องขนุนเนี่ยนะคะ ให้น้องขนุนด้วยนะครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ หนูจะนอนแล้วครับ สวัสดีครับ